สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับใครที่ชอบสั่งของออนไลน์ต้องดูวิดีโอนี้ครับ
555INFINITY.
เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงนี่มันหมายถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเพื่อนๆเลยนะครับโอ้โหดูยิ่งใหญ่มากเลยเพราะมันคือวิธีการจัดการกับกล่องพัสดุก่อนที่เราจะทิ้งมันไปครับมันคืออะไรยังไงเรามาดูวิดีโอตัวอย่างกันก่อนเลยครับอ่ะนี่นะครับเขาบอกคำเตือนครับก่อนจะทิ้งกล่องพัสดุครับให้เอาแอลกอฮอล์เช็ดครับเช็ดที่ชื่อที่อยู่อะไรพวกนี้ครับก่อนที่จะทิ้งครับเพราะมันคือข้อมูลส่วนตัวของเราก็จบแล้วโอ้โหเร็วจังยังบรรยายไม่ถึงไหน <laughs> อ่ะดูวนไปแล้วกันคือไอ้ตรงหน้ากล่องพัสดุมันจะมีข้อมูลทั้งหมดของเราเลยเช่นชื่อเบอร์โทรที่อยู่ต่างๆซึ่งพวกเนี้ยมันสามารถนำไปในการแฮ็กข้อมูลได้นะครับเช่นบางครั้งเขาอยากจะแฮ็กเข้าอีเมลเราเนี่ยเขาก็ใช้ข้อมูลส่วนตัวเราตรงเนี้ยไปทำได้นะครับตรงเนี้ยอาจจะสุ่มเสี่ยงนะครับแม้ความเป็นจริงอาจจะเป็นไปได้ยากแต่ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องลบครับโดยวิธีการนี้ครับเขาบอกว่าใช้แอลกอฮอล์เท่านั้นครับจริงเหรอมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับแต่ก็น่าสนใจมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเรามาลองทำกันดูเลยดีกว่านะครับว่ามันจะทำได้แบบนี้จริงๆหรือเปล่านะครับมาลุย อ่ะนี่ครับเท่าที่พอหาได้คือแน่นอนครับทุกวันนี้การสั่งของเป็นเรื่องง่ายมากครับมีเต็มครับอันนี้เป็นแค่เศษเสี้ยวเดียวเท่านั้นที่ผมมีนะครับนี่ครับก็พวกชื่อที่อยู่อะไรพวกนี้นะครับนี่ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆแอบเห็นนะครับอ่ะประมาณนี้คือมีเยอะเลยมีเยอะมากครับแต่วันนี้ผมจะไม่ลองแค่กับกล่องพัสดุเท่านั้นนะครับผมจะทดลองกับหลายๆอย่างครับเช่นพวกที่น่าจะมีผลได้ครับเช่นพวกบิลพวกนี้ครับบิลต่างๆนานาครับอันนี้คืออาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรต่อเรามากนะแต่ผมอยากทดลองดูเฉยๆว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นเหมือนเนี่ยครับพวกของเล่นที่มีข้อมูลพวกนี้ผมอยากลองดูเฉยๆว่ามันจะสามารถลบแบบนี้ได้ด้วยหรือเปล่านะครับงั้นเรามาลองดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับลำดับแรกก็เอาพวกนี้นะพวกข้อมูลที่จัดส่งพวกนี้เลยนะครับนี่ครับแอลกอฮอล์นะครับจัดไปเลยลุยลองดูกันแล้วก็จับใส่สำลีนะครับโปะไป แวบแล้วก็ถูไปเลยครับถูตรงข้อมูลของเราพอนะครับ อ้าวไหนอะ เอาไม่เห็นออกเลยอะ อ้าวอะไรครับเนี่ยอึ๊บอ่ะดูดิจะแสดง DHL ดิ แวบอ้าวไม่ออกครับ ฮึบ อ้าวอะไรครับยังไงนะครับ อันนี้ไม่ได้โอ้หรือว่าจะเป็นอย่างนี้ครับเหมือนตรงเนี้ยเห็นไหมเขาเอาสกอตเทปปิดทับอีกชั้นหนึ่งนะครับปิดทับตรงส่วนข้อมูลตรงนี้นะครับไม่แน่อาจจะต้องเอาตรงที่มันไม่มีนี่อันนี้ตรงนี้ไม่มีสกอตเทปปิดทับเลยลองดูนะถ้าเป็นอย่างนี้จะได้หรือเปล่านะครับแต่คือตรงเนี้ยมันไม่ใช่ตรงข้อมูลของเรานะแต่ก็อยากจะลองดูเฉยว่าได้หรือเปล่านะครับอ่ะมาลองดู ได้จริงครับนี่ เอ้ย นี่ครับเป็นไง ดูออกไหมว่าเป็นไรนี่ดูแทบไม่ออกนะครับมีจางๆอยู่เนี่ยมันสวินพอเห็นอยู่แต่จางมากคือถ้าเกิดลบดีๆก็ออกครับไอ้ตรงส่วนที่ลบไม่ค่อยออกเนี่ยเพราะเป็นสกอตเทปติดอยู่ครับนั่นแปลว่ามันสามารถใช้เฮ้ย อ้าว มันหายไปแป๊บเดียวครับแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ดูดิ อ้าวนั่นครับแสดงว่าจริงๆแล้วน่าจะใช้ไม่ได้แน่เลยครับเอาละครับคือจากใน TikTok อ่ะมันแป๊บเดียวไงมันตรงที่หายไปก็โอเคว่าจบทำได้แต่สรุปทำไมมันกลับมาใหม่ครับ พอคนยัง เหมือนแบบแอลกอฮอล์พอระเหยไปปุ๊บมันก็กลับมาใหม่อ่ะอ้าวแล้วครับเอาแล้วครับลองดูก่อนอาจจะเป็นที่กล่องนี้อาจจะมีปัญหาลองดูกล่องแบบอื่นนะครับนี่กล่องนี้ครับ กล่องนี้ตรงส่วนข้อมูลตรงนี้ไม่มีสกอตเทปติดครับมาลองดูกันครับว่าออกมาเป็นยังไงนะครับ แวบอ้าว หนักเลยอันนี้ก็ไม่ได้เลยเหมือนกัน เอ้ย นี่ขนาดอันนี้เขาไม่มีสกอตเทปติดเลยนะ หรือเพราะไม่แน่นะครับว่าเขาอาจจะใช้เป็นกระดาษแบบกันน้ำอะไรอย่างงี้เหรอเอ้ยลบไม่ออกครับ พอได้นะพอจางๆอยู่นี่ นี่ตรงนี้ดูสัญลักษณ์ Shopee หายไปแล้วนี่เห็นไหมครับ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ลบแล้วครับอันนี้คือทำขาดเลยอันนี้คือตัวกระดาษขาดเลยถ้าทำตัวกระดาษขาดอย่างนี้ครับไม่จำเป็นต้องใช้แอลกอฮอล์ก็ได้ครับเอาอะไรขูดๆก็ได้ครับโอ้มันไม่ลบอะครับเอ้ายังไงเนี่ยลองดูอีกแบบหนึ่งแล้วกันมีตรงกลางนี้แล้วก็เทปไม่ติดอันนี้อาจจะได้นะครับลองดูเป็นส่วนที่เป็นกระดาษเหมือนกระดาษ A4 ธรรมดา นี่ฮะช่องกลางนี้ไม่มีสกอตเทปนะครับสกอตเทปอยู่สองข้างนี้นะ นี่เป็นไงครับนี่เป็นไงดูสินี่หายไปหมดเลยจริงๆ เฮ้ยหายแต่ว่าเพราะมันขาดไม่ได้หายเพราะว่าแอลกอฮอล์ไปทำให้ตัวนี้จางแบบในคลิปครับแสดงว่าใช้ไม่ได้ครับวิธีนี้ครับเอาแล้วครับอ้าวโดนสุยโดนหลอกแล้วครับที่มีใกล้เคียงครับก็คือส่วนตรงนี้เอานี่สรุปกลับมาเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมดูเนี่ยไม่ได้ครับแสดงว่าใช้ไม่ได้ผลจริงๆครับวิธีนี้ครับเอาแล้วครับ ลองดูนี่หน่อยครับนี่ถ้าสมมติว่าเป็นตัวสัญลักษณ์ตรงนี้ที่กล่องเลยลองดูครับอันนี้คือลองขำๆดูเฉยๆนะครับไม่ได้ว่ามันมีผลอะไรต่อเรานะครับ ไม่ได้เหมือนกันรออยู่เหมือนเดิมครับ เฉพาะอันแรกนี่ก็ไม่ได้แล้วครับนี่ยังไงกันแน่ล่ะครับเนี่ยโอ้โห ถ้างั้นสำหรับการทดลองแบบแรกนี้การลบข้อมูลส่วนตัวบนกล่องพัสดุที่ส่งของของเราเนี่ยมันทำไม่ได้ครับไม่ได้จริงครับ นี่วิดีโอต้นฉบับเป็นของ Shopee เองเลยนะครับเนี่ยของผมก็สั่งจาก Shopee เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยโอ้โห เอามาไปดูต่อไปแล้วกันนะครับคราวนี้เราดูเป็นพวกแบบใบเสร็จพวกนี้แล้วกันนะครับลองดูว่าถ้าใบเสร็จพวกนี้โดนแอลกอฮอล์จะลบล้างได้หรือเปล่านะครับคือด้วยข้อสันนิษฐานของผมว่ามันเป็นตัวแบบข้อมูลพิมพ์เหมือนกันอาจจะพอทำกันได้นะครับแต่ขณะเมื่อกี้แบบกล่องนั้นยังไม่ได้เลยนี่ลองดูนะครับมา เฮ้ยโอ้โห อู้ อันนี้ลบออกแบบอย่างรวดเร็วเลยครับดูนี่ อันนี้มันน่าจะไปลบที่ตัวหมึกของตัวหนังสือเลยครับดูดิ เห็นไหม ป้าบลบปุ๊บหายไปเลยครับ ดูดิโอ้โหอ้าวอันนี้ได้ผลครับแต่เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับว่าพอแห้งปุ๊บมันจะกลับมาใหม่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับไม่แน่นะครับ เพราะไม่แน่นะครับเหมือนเมื่อกี้พอเช็ดไปพอแห้งปุ๊บกลับมาเฉยเลยเปล่าประโยชน์สรุปอาจจะรอดูสักพักนึงนะครับเป่าให้มันแห้งก่อนตรงนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับอันนี้นี่เพื่อนๆดูไปนะครับคือเท่าที่มองดูนะครับมันยังมองเห็นตัวหนังสืออยู่ครับมันดูจางลงก็จริงครับแต่จางลงแค่เล็กน้อยครับและตัวหนังสือทั้งหมดยังสามารถอ่านออกได้อยู่ครับเนี่ยเห็นไหมนะครับผมอ่านให้ฟังก่อนนะเนี่ย1ถั่วงอก1ต้นหอมผักชี1ไร่ทิพย์ถั่วเขียว1กระเทียมโทนนี่เห็นไหมครับคือชัดเจนเลยของทุกอย่างยังอ่านได้อยู่หมดเลยครับถ้าสมมติว่านี่เป็นข้อมูลส่วนตัวของเราการทำแบบนี้นี่ก็คือเปล่าประโยชน์ครับเพราะมันยังอ่านได้อยู่ดีครับแค่ดูให้มันเหมือนเละๆขึ้นแค่นั้นเองเฉยๆครับ ก็ไม่เป็นผลอีกแล้วคือมันจางลงจริงแต่อ่านได้อยู่ไม่เป็นผลไม่ได้ช่วยอะไรครับ ไป <laughs> อะไรก็ไม่ได้เลยเนี่ยอันสุดท้ายอันนี้เป็นแบบของเล่นที่แบบมีข้อมูลมีสีสันสวยงามนะครับลองดูว่าแบบนี้จะใช้ได้ด้วยหรือเปล่านะครับ แปะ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 โอ้โห อันนี้นี่ไม่มีผลเลยครับทำอะไรไม่ได้เลยครับคือมันด้วยที่มันเป็นกระดาษแบบมันเงาเงาสะท้อนแสงนี่ออกมาเห็นไหมเนี่ย ไม่ได้เลยครับไม่มีผลเลยครับ แสดงว่าแบบนี้ไม่ได้นะครับแอลกอฮอล์ทำอะไรไม่ได้ครับโอเค และทั้งหมดนี้ครับก็คือการทดลองของเราในวันนี้นะครับ อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะโอ้คือในวิดีโอที่เราดูจาก TikTok นั่นน่ะมันเร็วไงครับจังหวะที่มันหายไปอ่ะก็ปึ๊บมันก็รีบตัดจบเลยแล้วก็นึกว่ามันหายไปหมดครับแต่อย่างที่เห็นไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่เรามาพิสูจน์กันในวันนี้นะครับว่าเราสามารถใช้แอลกอฮอล์ลบล้างข้อมูลส่วนตัวจากกล่องพัสดุที่เราได้รับของมาแล้วเนี่ยนั้นไม่เป็นความจริงครับทำไม่ได้นะครับมันแค่หายไปชั่วคราวครับแล้วมันก็กลับมาใหม่ครับข้อมูลและทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมอ่านได้เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับเพิ่มเติมคือแบบเลอะเทอะสกปรกนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ <laughs> แล้วก็ลองกระดาษที่เป็นบิลอย่างนี้ก็ไม่ได้ครับไปตรงแบบกล่องของเล่นนี้ก็ไม่ได้เช่นกันครับก็เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแบบแอลกอฮอล์เหมือนแอลกอฮอล์เช็ดแผลสีฟ้าเลยนะปกติเลยนะครับก็คือเป็นเอทิลแอลกอฮอล์เลยนะครับก็ไม่ได้ครับทำไม่ได้นะครับนี่นะครับการดูวิดีโอจาก Tiktok ครับเหมือนต้องแบบฟังหูไว้หูครับไม่ใช่นี่เป็นตาต้องแบบว่าดูตาไว้ตาอย่างนี้นะครับอย่าเชื่อไปซะทั้งหมดนะครับต้องมาลองทำดูครับหรือถ้าไม่อยากลองทำเองส่งมาบอกผมครับเดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ให้ดูแบบนี้นะครับได้หายสงสัยไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เพื่อนๆส่งมาบอกผมเช่นกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่ช่วยหาอะไรแบบเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆแบบนี้มาให้ผมทดลองพิสูจน์ดูนะครับมันเป็นการแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับเพื่อนๆสงสัยอันนี้ส่งมาปุ๊บผมทำเพื่อนๆคนอื่นก็ได้รู้ไปด้วยครับว่าอ้อโอเค วิธีที่ดูแบบนี้มันได้หรือไม่ได้ไงครับเพราะฉะนั้นอยากให้ผมทำอะไรส่งเข้ามาครับเดี๋ยวจัดให้ดูอย่างแน่นอนครับและตอนต้นวิดีโอครับถ้าใครอยากออกอากาศช่องผมนะครับส่ง intro ตัวเองครับทำอะไรก็ได้ขอเจ๋งๆเฟี้ยวๆนะครับแล้วพูดว่าคุณกำลังชม 55INFINITY ครับเดี๋ยวผมจะจับขึ้นในต้นวิดีโอเป็น intro ของผมเลยนะครับช่วงนี้ที่เพื่อนๆเห็นหายไปเพราะว่าคนส่งมาน้อยครับเพื่อนผมใช้จนหมดแล้วเพราะผมลงวิดีโอทุกวันครับใช้จนหมดแล้วไม่มีให้ลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากออกส่งไปเลยครับได้ออกเลยแน่นอนครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับตรงนี้ต้องไปทำลายทิ้งยังไงดีเนี่ยก็ต้องฉีกทิ้งนี่แหละน่าจะง่ายกว่าน้องมานั่งแอลกอฮอล์เช็ดอยู่ทำไมเนี่ยแล้วก็ฉีกได้นี่ฉีกเลยเนี่ยฉีกเลยเนี่ย โอเคผมขอไปจัดการก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคนเอาข้อมูลส่วนตัวเราไปใช้จะแย่นะครับโอเคไปนะครับสวัสดีครับจัดการนี่ฉีกนี้ง่ายกว่าเยอะเลย อย่างงี้